ค่ะรู้สึกตื่นเต้นกับนวัตกรรมใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ XTHERMA เป็นเครื่องยกกระชับผิวอย่างมีระดับค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้ค่ะ
งานบรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะ แล้วก็มีคุณหมอมาบรรยายให้ฟังคือชอบมากๆ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าติดตามมากๆค่ะ
ก็รู้สึกได้รับการต้อนรับดีมากเลยค่ะ จากคุณหมอแล้วก็พี่ๆวิทยากรค่ะ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกัน เพราะว่าก็ยังไม่เคยแบบนะ เดี๋ยวทุกคนติดตามที่คลินิกใกล้บ้านนะคะ หรืออะไรอย่างนี้จะได้รู้ว่าเครื่องเนี้ยมันแบบดียังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ก็ได้มารับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องรุ่นใหม่นะคะ ที่จะช่วยยกกระชับหน้าของเราได้ดีขึ้นค่ะ ก็อยากลองเชิญชวนให้เพื่อนๆนะคะ ลองกับเครื่องรุ่นใหม่ตัวนี้ดูค่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศในงานคืออบอุ่นมาก แล้วก็ทุกคนต้อนรับได้น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็วันนี้คือคุณหมอให้ความรู้แบบแน่นมาก วันนี้บอกตรงๆว่าแอบตื่นเต้นกับเครื่องใหม่ของตัวนี้มากเลย เพราะว่าเป็นเครื่องในกลุ่มยกกระชับอย่างมีระดับสุดๆ อยากเชิญชวนทุกคนที่มีระดับนะคะ มาลองใช้เครื่องตัวนี้กลุ่มยกกระชับอย่างมีระดับ
XTHERMA เป็นเครื่องยกกระชับอย่างมีระดับค่ะ
ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มาแรงในตอนนี้เลย
แนะนำนะคะ ให้มาลองกัน
ลองดูค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่า speaker แต่ละท่านนะคะที่พูดก็คือได้ความรู้เยอะมากๆค่ะแล้วก็วันนี้เป็นงานเปิดตัววันแรกเลยรู้สึกว่าเครื่องมีความน่าสนใจมากค่ะ